นี่คือมุมที่บัวถ่ายวิดีโอปกตินะคะ ที่แรกอ่ะมันจะมีหลอดไฟแค่หลอดเดียว แต่พอมีเพื่อนๆทักว่ามันมืด แฟนบัวก็เลยประดิษฐ์ นี่จ้ะ ประดิษฐ์ใส่หลอดไฟไปข้างๆโต๊ะอีกหลอดหนึ่ง มาดูกันค่ะว่าวันนี้มันจะมืดอีกไหม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> ยังไม่สำเร็จก็พยายามต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ พากินไปตามสไตล์สาวอวบมารายงานตัวพร้อมของแซ่บๆอีกเช่นเคยจ้ะ มาวันนี้ได้ ก๋วยจั๊บญวนจ้ะก๋วยจั๊บญวนพริกเผา แล้วก็มีนี่ แคบหมูกินกับแคบหมูจ้ะ แล้วก็มีถั่วงอก ไม่รู้จะเห็นไหม เดี๋ยวขยับขยับก่อน มาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวบัวด้วยนะคะ เสียดายคลิปวันที่กินก๋วยเตี๋ยว ถ่ายอย่างดี กดลบหมดเลยค่ะ วิดีโออะไรอัพโหลดหมดเลย คือแบบโทรศัพท์บัวมัน พื้นที่มันเต็มไงคะ บัวก็เลยกดลบ แต่ไปเผลอกดลบวิดีโอตัวเองด้วย เลยไม่มีคลิปมา2 วันเลยจ้ะ ดูเส้น บัวชอบกินเส้นแบบนี้มาก เป็นก๋วยจั๊บไก่ค่ะวันนี้ ปกติไปไม่ทันไก่นะนี่ แต่ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเนาะ ไก่ชิ้นจะโตเลยจ้ะ วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกนะจ๊ะ มันเลยครึ้มๆหน่อย แต่นี่บัวลองใช้ไฟ2ดวงดู มันก็พอจะช่วยได้บ้างอยู่เนาะ อร่อย เมื่อคืนที่นี่ฝนก็ตกจ้ะ แต่ตกนิดเดียว ไม่รู้วันนี้จะตกอีกหรือเปล่าอุ้ย ไปเอาแคบหมูอีกได้นะคะ เอาแคบหมูลงไปแล้วกินกับน้ำซุปแบบอร่อยมากเลย เลือด มีเพื่อนๆถามมาว่าทำไมบัวถึงไม่ปรับ กล้องให้มันสว่างขึ้นใช่ไหมคะคือโทรศัพท์บัวน่ะมันเป็นโทรศัพท์ รุ่นธรรมดานะจ๊ะมันก็แบบปรับอะไรไม่ได้มากหรอกแต่คือปรับไม่ได้เลยแหละถ่ายวิดีโอก็ถ่ายเลยเงี้ยค่ะ แล้วนี้บัวก็ต้องใช้แอปในการถ่ายอีกแอปนี้มันก็เหมือนมันจะทำให้วิดีโอมืดลง เพราะว่าบัวต้องการใช้ไมค์นะคะถ้าบัวไม่ใช้ไมค์เนี่ยบัวก็ สามารถถ่ายกับกล้องธรรมดาได้กล้องปกติในตัวเครื่องอะจ๊ะแต่นี่บัวต้องโหลดแอปมาแล้วก็ เชื่อมต่อกับไมค์มันถึงจะใช้ไมค์ได้ พอบัวใช้ไมค์ก็มีคนเม้นมาว่าแบบมันทำให้น่ากินขึ้นเนาะอะไรเงี้ย แต่ที่บัวดูคลิปตัวเองบัวก็ว่ามันทำให้น่ากินขึ้นจริงๆจ้ะ คือเรื่องนี้บัวอธิบายไปหลายรอบมากๆแล้วนะคะแบบ คลิปไหนที่บางทีบัวถ่าย 2-3 คลิปที่ผ่านมาบัวก็พูดแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ฟัง มันก็มีบางคนที่ยังไม่เข้าใจอะแต่ว่าทำไมมันยังมืดยังอะไรอยู่ คือถ้าจะให้มันดีขึ้นเลยมันก็ต้อง คงต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่อะจ้ะ ส่วนถ้าจะหันไปทางหน้าประตูฝั่งนั้นมันก็จะสว่างเกินไปนะคะบัวลองทำดูแล้วจ้ะ สว่างจ้าเลย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าบางคลิปมันมืดเนาะ มันอาจจะมืดทุกคลิปนั่นแหละแต่ว่าบอกว่า มันทำได้ดีที่สุดแล้วนะจ๊ะ อันไหนบัวพยายามปรับได้บัวก็จะปรับให้นะคะ เดี๋ยวรอบัวเก็บตังค์มีเงินเยอะๆก่อน มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะในการทำวิดีโออะจ้ะ จะให้เราแบบก้าวกระโดดเหมือนช่องดังๆช่องคนอื่นเขามันก็ คงแบบไม่เหมือนกันนะจ๊ะพื้นฐานแต่ละคนบางคนกว่าเขาจะได้ดีขนาดนั้นเขาก็ เนาะต้องปรับพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะจ๊ะ เหมือนฝนจะตกจริงๆเลยเนาะ มืดมาเชียว พอจะอัดคลิปปุ๊บ มาปั๊บ โอ้ยปลากินหมดแล้ว นั่งกินก่อนเมีย บัวมัวจะจัด กล้องจัดอะไรเงี้ยแต่กว่าจะได้ถ่าย <laughs> ไปกินก๋วยจั๊บไก่งี้นึกถึง วันนั้นอะ ที่ไก่ติดคอ เมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วเลยจ้ะ นึกแล้วก็ขำตัวเองไปนั่งกินที่ร้านนี่แหละ คนเยอะเลยคือแบบโอ้ยนั่งกินอย่างอร่อยอร่อยแล้วกินไปกินมา ไม่รู้กินท่าไหนกระดูกไก่ติดคอจ้ะไอเราจะหันไป แบบจะกลืนอะไรตามมันก็ไม่มีเนาะมันมีแค่น้ำอาจจะหาข้าวหาขนมปังก็ไม่มี ก็บอกแฟน <laughs> แฟนก็แบบ ว่าไงไม่รู้จะแก้ไงก็พากันไปทุบหลังอยู่ข้างนอกร้าน ไอเราจะทำแบบให้มันติดคอแบบ มันเหมือนมันจิ้มมันแทงอยู่ในคอค่ะมันเป็นกระดูกใหญ่ด้วยเราสงสัยก็กลืนไปทางกระดูกได้ยังไงก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นก้างปงก้างปลาเล็กๆนี่จะไม่ว่าอะไรเลย อันนี้เป็นกระดูกไก่ทั้งชิ้นอ่ะจ้ะ เกือบไม่รอด ทั้งเจ็บทั้งโอ้ยสำลัก ช่วงนี้บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ที่สุรินทร์เนี่ย อำเภอที่บัวอยู่เนี่ยก็ มีคนติดเชื้อไป1คนนะคะที่ออกข่าวไปอะที่ว่ากำนัน เอามาแบบเขาเรียกอะไรนะป๊า เป็นลูกจ้างเป็นคนงานก่อสร้างใช่ไหมนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าอยู่กันคนละตำบล มันคือมันใกล้ตัวมากๆเลยเนาะจ้ะ จะพยายามไม่เครียดจะพยายามไม่เสพข่าวแต่มันก็ต้องดูเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะจ้ะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยวันหยุดแฟนก็อยู่แต่บ้านนะจ๊ะ อากาศก็ร้อน ค่ะยังไงก็สู้ๆนะคะลาไปก่อนค่ะถ้าหากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวบัวด้วยนะคะไปแล้วจ้ะวันนี้ เข้าไปคุยเล่นกันในเพจ Facebook ได้เลยนะคะเดี๋ยวบัวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะขอให้เพื่อนๆโชคดีปลอดภัยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ